สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับคลิปนี้ผมจะพามาเล่นของเกรียนกับแคนนี้นะครับ ชื่อแคนอะไรไม่รู้นะครับเขา พาเพื่อนมาเล่นด้วยนะ มาดูกันว่าโอ้ยผมจะเอาลงไหมนะครับ <coughs> ทั้งลูกซองทั้งซอมบี้เอาแล้ว เอาแล้ว เอาให้เอาดิน้องปลาพลาดแล้ว ปลาพลาดแล้ว เดี๋ยวนะหลังมาไง มาตอนไหน โอ้ยเขาพาเพื่อนมาเต็มเลย ส่วนอ้ายมาผู้เดียวนะ เล่นของเกียนก็อาจจะตายเยอะหน่อยฮะมันเป็นเรื่องปกตินะครับก็ มาดูกันว่า อืมหนักหนักหนัก เอาแล้ว ตอนนี้สี่สี่แล้วครับ ลอยลอย ลอยอีกแล้ว เอา อืมมีตัวยิงสนับสนุนระยะไกลด้วยแค่นี้ใช้ได้นะจัดรูปขบวนได้ดี มีตัวคอยใช้ เอส เอส สาม ยิงระยะไกลนะ เอาไว้ซ้ำตัวเจ็บนะ บึ้ม บึ้มไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องมา อะไรมาเลย ก็ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ของหมดก็ต้องงัดธนูสินะ อืมได้มาสองตัวก็ยังดีเว้ย เอาเลยน้องโอ้ยทีมนู้นแม่งมีแต่ยศน่ากลัวกันว่ะ มากันเป็นตับเลย ขว้างระเบิดไปแล้ว บึ้มเอาไปอีกลูกนึง แมสคิล <laughs> มาเลยมาเลย มาเลยเอาให้ บาเลตยืนหล่อยนะมึง บึ้มเออเออเออ เอาได้เว้ยได้เว้ย ตอนนี้ก็สกอร์นำอยู่นะฮะแต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ฮะเพราะว่าโดนบุกสนั่นเลยนะ บึ้ม mass kill ฉิง killer <laughs> ทีมนู้นเขาตึงเหลือเกิน ก็คลิปนี้ไม่ได้มาอัดประจานหรืออะไรนะครับก็คือเรามาเล่นกันสนุกสนุกนะครับมีแพ้ก็มีชนะเป็นเรื่องปกติเนาะถ้าเอาลงก็ ขอร้องอย่าดราม่านะ <laughs> แต่ตอนนี้ผมเหมือนจะแพ้แล้วนะครับ โอ้ย บึ้ม Triple kill พยายามฆ่าได้เยอะที่สุดนะ ตามสไตล์ของเกียนโอ้ย เอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนวะ โอ้ดูยศทีมนู้นกับยศทีมผมนี่แม่งต่างกันลึบลับเลย จะไหวไหมเนี่ย ลอยไปหนึ่ง โอ้ยเยอะจัด บาเลตเมื่อกี้มันออกมา แน่แน่ อื้อหือ ตึงๆกันทั้งนั้น แล้วผมจะไหวไหมครับเนี่ย เฮ้ยไอ้น้องไม่มีเพื่อนช่วยกูเลยไม่มีใคร support กูเลย โดนแม่งกระทืบอยู่ เกิดเป็นตัวแบกต้องทำใจ หย่อนไข่เข้าไป ขว้างระเบิดไปแล้ว <laughs> มึงเข้ามาเลยแพ้แต่มันนะ แพ้แต่มันเออแพ้แต่มัน เออ บึ้มแม่งไม่บึ้มว่ะ บึ้ม บึ้ม สุดยอดสุดยอดสุดยอด ผมคนเดียวอาจจะไม่ไหวนะฮะ แต่ถ้ามีของเกียนร่วมทีมด้วยอีกสักคนนี่ผมว่าสนุก <laughs> ยิงมั่วไปหมดแล้วเนี่ย เออ บึ้ม บึ้มเอาบึ้มมันเหลือเกิน ทีมผมยับเยิน Mass kill เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ยน่าจะเจ็บกันบ้างไงดอกเนี่ย แต่ว่ามันไม่ตายนะ เจ็บแน่นอน ตัวผีอ้าวตัวผีตายแล้ว วิ่งอยู่หน้าฐานสองสามตัว ไปไว้ดันหน่อยดันหน่อย เออ โอ้ยโคตรเถื่อน ตอนนี้แพ้ไปสิบตัวแล้วนะครับ ซอยข่อยแน่ข่อยโดนกระทืบ
Double kill. Triple kill.
ก่อนตายก็สอย Barrett ได้หนึ่งนะ Barrett ยืนแอคอยู่ฐานก็ลอยไป
Double kill.
โอ้ย ก็ สกอร์ผมก็นำคนอื่นอยู่แต่ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่เอ้ย
Double kill.
double kill เตรียมระเบิด อืม
Mass kill.
mass kill โอ้ย เยอะเยอะ
Triple kill.
เยอะ เยอะโอ้ย ไอตัวผีก็ตายเว้ย เออ สนุกว่ะ อย่างนี้ดิมันหน่อย เดือดเดือดใส่กันอย่างเงี้ย ผมโดนใครยิงวะ ผมโดน Barrett ยิงเหรอเมื่อกี้เนี่ย อืม
Double kill.
อืมเหี้ยโคตรหนักอะ <laughs> สุดยอดว่ะ เฮ้ยเหี้ยแม่งมีตัวซับระยะไกลอะ ทีมผมนี่คือ มั่วไปหมดนะ หรือถ้าภาษาอีสานก็อะไรนะ มุนอุ้ยปุ้ย <laughs> เออเออไอ้สัส เออแม่งไม่ตาย เอากันหน่อยดิเฮ้ย แบกคนเดียวไม่ไหวจริงๆนะ ดูดิไอ้เหี้ยกูโดน Barrett อีกแล้ว เละชิบหาย อืมอืมมามา ไม่ตายว่ะ เย็ดเป็ด แพ้ แพ้แต่โคตรมันเลยนะครับ ได้แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว ขว้างใส่ Barrett หน่อยดิ หืมไอ้ Barrett ก็ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปมันๆให้ดูใหม่
Double kill.
เฮ้ย แม่ หกสิบแปดตัวว่ะ เถื่อนของจริง อืม เรียบร้อยหกสิบเก้าตัวนะตัวตานี้